ที่ฉันจะติดต่อได้กับ ขุนด่านทหารกล้า ซึ่งเป็นทหารในสมัยสมเด็จพระนเรศวร เราคุยไปคุยมาสุดท้ายก็บอกว่า อาจารย์อยากจะ ไหว้พระอรหันต์ไหม มันก็ตรงกับใจเราอะ ก็บอกว่ามีใครบ้างอะก็มีหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา หลวงพ่อใหญ่วัดสแก อยู่ที่บางปะหัน อ่ะเราก็ไป ก็เขาบอกชื่อผิดนะแต่เป็นวัดเดียวกัน ก็เลยชวนอาจารย์ไปไหว้ ไปกราบหลวงปู่ใหญ่ ทีนี้ก่อนที่จะขึ้นกุฏิหลวงปู่ใหญ่ ก็เห็นหลวงพ่อดูท่านก็ นั่งเอกเนกนั่งนั่น แต่ที่เห็นตอนนั้นคือท่านมีออร่า หมายถึง ท่านเปล่งแสง ก็เลยบอกเดี๋ยวเราไหว้หลวงปู่ใหญ่เสร็จแล้วเราก็ไปหาองค์นั้นแล้วกัน รู้ว่าหลวงพ่อดูหลวงพ่อดูเข้าไป นี่แหละเป็นคำพบแรก ที่ได้เจอท่าน และ ท่านก็บอกว่ามีอะไร ที่ข้องใจ เขาไม่มีครับ มีเลย คืออยากจะถามว่าพระอรหันต์มีจริงไหม ก็มีหลวงพ่อเกษมอยู่ที่ลำปาง ท่านก็พูดแค่นี้นะ นี่เป็นคำพบแรก และ หลังจากนั้นก็มีโอกาสมาบวชที่วัดสแก แต่ตอนนั้นเราก็มีครูบาอาจารย์นะหลวงอาจารย์มหาบัว หลวงพ่อฤาษียิ่งดำ ก็ไปพระที่อยู่ตรงกุฏิ ที่ไปอยู่กับท่านท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าอาจารย์สนใจในเรื่องปฏิบัติเดี๋ยวผมจะพาไปหา หลวงพ่อท่านเรียกอะไรหลวงพี่ดู อาจารย์ดู ไอ้เราก็ได้ความเกรงใจกันไป พอไปเสร็จ ท่านก็บอกว่าอ่ะไปนั่งสมาธิ หลังวัด เมื่อนั่งเสร็จ อันนี้นะ ไม่ใช่เป็นพระพูดได้ เขาเรียกว่า เราเห็นบุษบกลอยมา ข้างหน้าเนี่ยเอ๊ะคืออะไร คืนแรก ตอนเช้าหลวงพ่อดูท่านก็เจอท่านท่านก็บอกเออท่านเมื่อคืนท่านนั่งดีเนี่ย เอ๊ะท่านรู้ได้ไง พอวันที่สองก็เจออีก จนวันที่3มาไปถามนั่นเลยหลวงพ่อ นั่งแล้วเห็นบุษบกลอยมาเนี่ย อ้าวคืนนี้ท่านถ้าเจอนะ ท่านอธิษฐานขึ้นไปเลย ถ้าเข้าไปอยู่ได้ อาจจะเป็นเจ้าของ นี่เป็นคำรบแรก แล้วเราก็เข้าใจแล้วโอ้ที่ตามหาครูบาอาจารย์มา ตามหาครูบาอาจารย์มาตั้งแต่ปักใต้ปักเหนือไปปักอีสานไปหมด ไอ้ตอนนั้นก็ ค้นคว้าหาดาว หมายถึงก็ไปตามหาพระอรหันต์ หลวงพ่อฤาษีเขียนจดหมายไปถึงตอนที่อยู่สุราษฎร์ บอกคุณ ผมจะ อาตมาจะทำการยกช่อฟ้าที่วัดท่าซุง ในการนี้ในงานนี้ ก็จะ เชิญพระสุปฏิปันโนมา ถ้าไม่ใช้คำว่าพระอริยเจ้า ถ้าคุณอยากจะมาดีนะได้กราบพระ ท่านเหล่านี้ครั้งหนึ่งเนี่ย มันดีก็กราบพระไม่ได้เรื่อง มาก็แล้วก็มา ก็สมใจก็เจอครูบาอาจารย์หลายองค์ตั้งแต่หลวงพ่ออุตตมะหลวงปู่พุทธา หลวงพ่อครูบาชุ่มวัดมังมุย ครูบาธรรมชัย ครูบาอินทจักรรักษาที่เป็นพี่ชายของ ครูบาพรหมจักร เพราะ แฟมิลี่นี้เป็นพระอรหันต์หมด ตั้งแต่ครูบาที่เป็นพ่อท่านคือครูบาพ่อเป่ง ก็บวช แล้วตอนหลังลูกชายก็บวชหมด แล้วก็ส่งก็เรียกว่า พูดง่ายๆกระดูกเป็นพระธาตุหมด ตรงเนี้ยได้ที่ว่าได้เจอพระสุปฏิปันโน แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย ให้ปรารถนานิพพาน ก็ไม่ใช่หลวงพ่อฤาษีสอนไอ้เราก็อยากจะไปนิพพานเราก็ไม่รู้นิพพานเพราะก็บอกนิพพานแล้วมันสุขมันเย็นมันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทำไป มันเหมือนไปสะดุด มันไม่ก้าวหน้า จนมีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อดูท่านบอก อาจารย์ ที่ จะไปนิพพานไม่มีทางหรอก อ้าวทำไมล่ะ ก็แกปรารถนาแกว่าจะตามข้าไป จะตามหลวงปู่ทวดไป เท่านั้นเรามันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอก อ๋อ เราถ้าเราไปขนาดว่าเราไปถือศีลแปด เป็นหลายวันมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น พอถ้ามาชี้ทาง พอมาชี้ทางเราก็มีความรู้สึกว่า เราก็ทำเราไปเรื่อยๆ หมายถึงว่า ท่านให้ปฏิบัติ ก็จนมาเรียนรู้ว่าในการที่ศึกษาในพุทธศาสนา มีทั้งการปรารถนาพระพุทธเจ้า มีทั้งการปรารถนาเป็นพระอรหันต์ เดี๋ยวรีวิวนิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าอย่างเมื่อเช้าเนี่ย 4 8 16 ปัญญาศรัทธาวิริยะ ปัญญาใช้เวลา4อสงไขย 8ใช้เวลา ศรัทธาใช้8อสงไขย พระศรีอานหรือวิริยะธิกะใช้ถึง16อสงไขย หลวงพ่อดู่บอกเนี่ย อีกแสนมหากัปนี่คือเละละเละละ หมายถึงว่า เริ่มอยากจะเป็น แล้วก็ ปฏิบัติจนมาเอ่ยวาจา แล้วก็ได้รับการ recommend จากพระพุทธเจ้า ว่าเธอ จะเป็นพุทธเจ้าองค์นี้องค์นี้นี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพระพุทธเจ้า มี3อย่าง ทีนี้ก็มาเทียบว่า เพราะฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องปรารถนาปริญญาโท จนมาพระอรหันต์ ก็ยังแยกเป็น4แบบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นี่เขาเรียกปฏิสัมภิทาญาณ มีทั้งฤทธิ์มีทั้งบุญ แต่ท่านเหล่านี้สามารถที่จะแจกแจงแสดงธรรมรู้ภาษาคนภาษาสัตว์ภาษา รู้ทุกอย่าง นี่เรียกเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ท่านที่สอง มีทั้งอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์เขาเรียกอภิญญาหก อันนี้เทียบได้กับเกียรตินิยมอันดับสอง เพราะฉะนั้นแต่ว่าการแสดงธรรมการแจกแจงจะไม่เท่ากับ ประเภทแรก ประเภทแรก ท่านจะอย่างเช่นอาจารย์มั่นอย่างเงี้ย จากประโยคที่เป็นน้ำท่วมทุ่งท่านพูดประโยคเดียว หรือจาก ประโยคเดียว ก็พูดได้มากมายแจกแจงแสดงธรรมไปได้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าท่านถ้าประเภทแรกเป็นทั้งนัก นิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ ประเภทที่สองมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศรู้ทุกอย่างอันนี้เกียรตินิยมอันดับสองก็เรียกว่าอภิญญาหก ประเภทที่สาม เขาเรียกเตวิโช หมายถึงได้วิชาสาม ได้วิชาสามหมายถึงไง มันก็จะเปิดโทรทัศน์ได้ถ้ามีทิพจักขุญาณ แต่ เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์เท่าแต่ว่าเปิดโทรทัศน์ได้ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ รู้อดีต ก็อตีตังสยานรู้อดีต รู้ในปัจจุบันก็เรียกปัจจุบันสนะปัจจุบันสนังญาณ รู้อนาคตอนาคตังสญาณ แต่ว่า ท่านไม่ สามารถจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ได้เห็นเหตุการณ์ ประเภทที่สี่ จบด้วยเกรด2 2.5 ไม่ถึง3อันนี้เขาเรียกสุขวิปัสสโก รู้ นรกผีสางเทวดานิพพาน แต่ไม่เห็น จะถามว่าท่าน เชื่อไหมเชื่อเพราะท่านเข้าไปถึงตัวรู้ได้ อันนี้สุขวิปัสสโกเกรด2 2.5 ไม่ถึง3นี่ในเรื่องของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เมื่อก่อนก็ไป เข้าห้องสมุดที่มหาลัยเชียงใหม่ก็ไปเห็นหนังสือ2เล่ม โอ้เราก็เห็นเลยประวัติหลวงพ่อปาน เราก็สวดอยู่ประจำเลยวิริโยวิรโกนายังสวดมานาน เอ๊ะใครเป็นคนเขียนก็เขียนว่ารจนาโดยฤาษีลิงดำ องค์นี้น่าอ่าน แต่เอ๊ะ หนังสือใกล้ๆกัน คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน เขียนโดยมหาวีระ ถามพระโลอันนี้ไม่เอาอันนี้มหา ฤาษีลิงดำดีกว่าเนี่ยก็เลยอ่านแล้วก็เลยเข้า โอ้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ ถึงว่าท่านก็เป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะ ทำให้เราในเรื่องสงสัยอะไรเนี่ย พอสุดท้ายถึงจะไปอ่านของท่านอ่านมหาวีระกับฤาษีลิงดำองค์เดียวกัน ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าสุขวิปัสสโก คือ เข้าไปถึงตัวรู้ ตัวรู้คืออะไร อย่างสมมุติ อาจจะใครเรียนวิทยาศาสตร์นะ นิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่ง รอบๆหลวงปู่ดูลท่านบอกว่าจิตของเราคือรูปปรมาณูกลมหมุนรอบตัวเอง หมุนรอบด้วยอะไรหมุนรอบด้วย อำนาจของความชั่ว เพราะนั้นที่เทียบได้กับอิเล็กตรอน เพราะอิเล็กตรอนอยู่มันก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยหมุนตลอดเวลา เป็นกับเป็นกันเป็นอสงไขย แต่ในนิวเคลียสเนี่ย ที่อิเล็กตรอนวิ่งอยู่คือจะมีทั้งโปรตอน และนิวตรอน อิเล็กตรอนหมายถึงความชั่ว โปรตอนหมายถึงความดี เพราะฉะนั้น ในโปรตอนก็จะมีนิวตรอน คือความว่าง ทุกคน มี สมบัติที่ล้ำค่าคือนิวตรอนมาทุกคน ก็ถามว่า เรามายังไงโอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ ไม่ต้องไปคิดยังไงขนาดนั้นเอา ทำให้มันได้ พุทธเจ้าก็บอกอ้าวถ้าอยากจะไปเจอสิ่งเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือ ทำไงให้จิตหยุดนิ่ง พอจิตหยุดนิ่ง โดยอำนาจสมาธิโดยทานโดยศีลเนี่ย แต่อำนาจที่จะดีที่สุดคืออำนาจสมาธิ มันก็ทำให้จิตมันเริ่ม ไม่ซัดสาย เมื่อหยุดนิ่งก็จะรู้จะแยกแยะได้อันนี้คืออิเล็กตรอนที่พระพุทธเจ้าบอกให้ละชั่ว โปรตอนคือให้ทำความดีแต่ มีฝรั่งก็ไปถามอาจารย์มหาบัว ถามหลวงปู่ชาตอนที่ท่านไปเมืองนอกถามว่า ทำไมถึง คิดว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาเอกของโลก หลวงปู่ชา หรือท่านอาจารย์มหาบัวท่านบอก เพราะ ในพุทธศาสนาสอนให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ จึงถือว่าเป็นศาสนาเอกของโลก พูดง่ายๆคือเราไปค้นคว้าหาสมบัติเดิมที่อยู่คู่กับเรา แต่การที่ไปค้นคว้าสมบัติเดิม มันก็ต้องใช้การปฏิบัติ ไม่มีคนไหนหรอก ที่นึกเอาแล้วมันได้ มันเป็นมโน ท่านถึงบอกวิธีการที่จะเข้าไปถึงตรงนี้มีถึง40อย่าง 40อย่างก็ไปเนี่ยก็แยกแยะตาม โรคที่อยู่ในจิตของเรา พุทธเจ้าเป็นหมอที่ชาญฉลาดที่สุด เราจะต้องรู้โรคของเราที่นำ บางคนเชื่อง่าย เพราะพวกนี้เป็นพวกศรัทธาจริต บางคน ก็เรียกพุทธจริต พุทธจริตหมายถึงไงถ้าพูดภาษานั่นคืออวดฉลาด รู้หมด พระพุทธเจ้าก็ต้องให้ยาแต่ละอย่าง รวมแล้วประมาณ40อย่าง สำหรับความลึกความหนาความบางของ จิตใจที่ได้รับการ เรียนรู้มา ตรงนี้แหละ และหนึ่งในนั้น ที่ว่าหลวงพ่อดูท่านบอกหนึ่งในนั้นคืออะไร คือพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ไม่มีการเสื่อมสลายหายไป เขาบอกว่านิพพานังปรมัง สูญญาณก็แสดงว่า พอสำเร็จ อรหันต์แล้วไอ้จิตไอ้นิวตรอนนี้ ก็ศูนย์ไปเลย เพราะนั้นในบาลีในพระเวลาเขาไปสอบสนามหลวงต้องตอบว่านิพพานศูนย์ จนกระทั่งเวลาเข้ามาทำการ สืบชะตา เขาก็ตัดคำว่านิพพานศูนย์ เอานิพพานังปรมังสุขังพอ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการต่อชะตาเขาจะต้องมีประโยคเหล่านี้ หนึ่งพระพุทธเจ้าอุบัติยากที่สุด การได้เจอพระเจ้าเป็นของยาก เพราะฉะนั้น ที่พระเจ้าอุบัติมาแต่ละองค์หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นที่ก็ถามว่าศาสนานี้สอน มรรคสี่ผลสี่นิพพาน เราบอกถ้าตามจริงๆแล้ว พระเจ้าอุบัติได้ครั้งละหนึ่ง ยังมีศาสนาหนึ่ง เขาบอกว่าสอนหนึ่งนิพพานได้สอนศีลสอนทานสอนอะไรได้ ถ้าไปนึกถึงตามบาลีไม่ใช่ แม้แต่ในนั้นก็บอกว่า พระพุทธเจ้าอยู่สมมติอยู่ป่าตาล ที่เป็นศาสดานี่ก็อยู่ป่าตาล ทำไมไม่มาเจอล่ะ ขนาดสัจจะนิครนก็จะต้องมาเจอแล้วก็ มาคุยกัน ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำบุญ มันก็ทำให้ จิตของเราสบายใจ หลวงพ่อดูท่านใช้คำว่าบุญคือความสบายใจ ก่อนทำก็สบายใจขณะทำสบายใจ หลังจากทำก็สบายใจคิดถึงทีไรสบายใจทุกที เพราะฉะนั้นการที่เราได้สะสมได้ accumulate สิ่งเหล่านี้ไว้ มันมีผลทั้งในปัจจุบัน ผลในอนาคตเพราะ จิตดวงนี้ไม่มีใครสามารถฆ่าให้ตายได้ ฆ่าตัวเองตายเพราะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่า เขากลัวตายเขากลัวตัวเองจะเป็นทุกข์ เกินกว่าที่จะรับได้ก็ฆ่าตัวตายไป เอานะ ทีนี้ ตั้งใจ สวดมหาจักรพรรดิกันเอา